เหี้ย นี่ เป็นอะไรเนาะ
ถ้าพี่เนทได้ยินพี่เนทอะ
เป็นอะไร เหี้ย เฮ้ย โว้ย
อะไรอะ แบตจะหมด
แบต ฮะ
แบต
บ้าเปล่า
สาม
แอบ
นี่จับไปเถอะ พี่เนท
เอากดไม่ได้วะ ไม่ได้ สภาพ มาดูสภาพ
เดี๋ยว
เดี๋ยว ขึ้นมาเลย เนี่ย อย่าแม่มนะ
ฟังหล่นอีก
แม่งโคตรเหี้ย เอ้ย เยี่ยมเยี่ยม พอ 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 กด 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 ก็ไม่
พี่เนท ถ้าพี่เนทได้ยินเสียงนี้ พี่เนทจะต้องหูแตกแน่
ตุ้ม
ใช่ ใส่ไฟ
เอาไปเที่ยเนี่ย
ใส่ครบหมดแล้ว เราใส่ครบหมดแล้ว
รีเวิร์สไหม รีเวิร์ส รีเวิร์สอะ
ควย
หอมอะ
อะไร อี ตำช่วงวิลก็บุมยู
ช่วงตำรวจอินเฟอร์ อินเดอะไฟ ช่วงตำรวจอินเดอะไฟ โอ้ย
พี่เนทมันเป็นที่อะไรอ่ะ
เพราะปัญญาอ่อนอันเนี้ย
อ้าวเหรอ
เออ พวกมึงปัญญาอ่อนไงเหี้ย เหี้ย ไอ้เหี้ย เอา เอา ฮัลโหล เนี่ย ไม่เป็นไร เอา หาเจอเนี่ย นี่ไง ไอ้สุดหยุด เกมอะเกมที่ เฮียฮะเออเอ๊ะหมดบอกแล้วเมื่อกี้ อุ้ยพอละ พอละ ใครชอบดูเกย์นะก็ดูได้ฮะเฮีย อะ เอ้ย
เคทีนี้ดิ พี่เนทอยากบอกเกมเนี่ย หนูเล่นเป็นเนี่ย อ่าเอ็ม
อืมอืม
อาปาจิอาปาจิอาปาจิ ตรงนี้นะใส่หูฟังให้แน่นๆไป อาปาจิอา อาปาจาปาจาอาปาจาปาจาอาปาจาปาจา นี่เราโหลดเกมในเครื่องแม่นุ่นเครื่อง อันนี้เครื่องพี่เนสใช่ปะ อ๋อ
ไม่ใช่ อันนี้เครื่องแม่อันนี้เครื่องแม่โหลดได้นะ
แม่นุ่นไม่ใช้แล้ว
ใช้
เค แต่หนูใช้อยู่คนเดียวทั้งวัน อ้าวดับปะเนี่ย เค กดอันไหนอะพี่แนนกดอันไหน กดอันไหน เคยโหลดมาเล่นปะ กดตรงไหนอะ
ไก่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 ไม่ใช่ทุย
กดมั่วชั่วไปดีกว่า
ไก่ไก่ไอ้ยาว่างไป โอ้ไก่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 ไอ้ยาว่างไป เออยังไงยังไงยังไง
ชิว
นี่กูไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ยอะ นี่กูไม่มีอะไรใช่ไหมโอ๊ย
คิว
นี่พวกกูไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย ไม่อยากหรอก อยากไอ้นี่มากกว่า สบายแน่นอน ดู
ติ๊งตอกอะไรเว อาเวลาเวจา ไอไอกันนะเบ
ไปกันต่อเลย
อุ้ยเฮ้ยใครเอาสีเขียวมาฟาดไว้อะ
เอ็ดฟักกิ้งกู
ใครวะ เอาตัวสีเหลือง
เอ็ดฟักกิ้งกู
ชื่อ ตามคอย
เอ็ดฟักกิ้งกู
มา
เอสตูดิโอ
คิว
เอสตูดิโอ
ตายแล้ว อุ้ย
โคตรเหี้ย
อืม
โอเค
อุ้ยตายไปแล้ว
ทุกแบก ใครที่ชอบแฟนดูเนี่ยก็ดูได้ ในหนังเนี่ย สกิลไฟเยอะเลย บายบายไม่มีอะไรทำอะ